ก็ขอเจริญพร คณะเจ้าภาพสังฆทานธารน้ำทิพย์ทุกทุกท่าน หลวงพี่ตัวแทนของคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหาทานในมหากุศลที่พวกเราทุกๆคนมีจิตใจศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้สละทรัพย์เป็นทานและก็ช่วยกัน ดูแลอุปถัมภ์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ดูแลคณะสงฆ์ผู้อาพาธ
รายนามเจ้าภาพสังฆทานธารน้ำทิพย์ ครั้งที่หนึ่ง ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้นำบุญ คุณเขมจิราตันติพงศา หนึ่ง ดอกเตอร์ดรัณเตชะโสพลวณิช จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง คุณณภาพรรุ่งเรืองและครอบครัว พร้อมด้วยคุณณัฐวัฒน์ คุณสิรินดาอัตนาถ และคุณโกวิท คุณนพวิรัตน์ รวมคำพา จำนวน สองพันเจ็ดสิบห้า บาท สาม คุณสมชาย คุณเขมจิรา คุณรัชตะ ตันติพงศา สามร้อยสี่สิบสี่ บาท สี่ คุณถาวรสุวรรณประดิษฐ์ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ห้า คุณจงกลเลาหบุตร จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ บาท หก คุณวรนันท์ กรุมรำ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ด คุณณภาพรหล่อทองคำ จำนวน ยี่สิบ บาท แปด คุณมัทนพรชมพูพันธ์ จำนวน สองร้อยห้า บาท เก้า คุณสมจิตทองสุภาพ จำนวน หนึ่งร้อย บาท สิบ พันเอกพิเศษสุชาติ และนาวาเอกหญิงพรปวี นันทสุภเศษ จำนวน หนึ่งร้อย บาท สิบเอ็ด คุณรุ่งทิพย์สายบัว จำนวน สองร้อยห้าสิบ บาท สิบสอง คุณจุไรวรรณจิตสุวรรณ จำนวน สองร้อยห้าสิบ บาท สิบสาม คุณชัยการทองปลูก จำนวน สี่ร้อย บาท สิบสี่ คุณพัชรีพรเชื้ออ้วน จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สิบห้า คุณอภินันท์ สนสยอง จำนวน หนึ่งร้อย บาท สิบหก คุณสุมนทาสุภาพิษ จำนวน ห้าสิบ บาท รวมทั้งสิ้น หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น ยี่สิบห้า กองบุญ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
ในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ยได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งมีนามว่าพระภากุละเถระ พระเถระนั้นเนี่ยได้ถูกขนานานหรือถูกสถาปนาแต่งตั้งจากพระบรมศาสดาว่าเป็นพระภิกษุผู้มีอาพาธน้อย และตัวท่านนั้นเนี่ยมีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเลยทีเดียว พระเถระเนี่ยเมื่อท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้ระลึกชาติไปดูในหนหลังว่าบุพกรรมไหนหนอที่ทำให้ท่านนั้นเนี่ยมีอายุขัยยืนยาว แล้วก็ได้เป็นผู้มีความบริบูรณ์ทั้งทรัพย์ในปัจจุบันชาติของท่านย้อนไปในสมัยของพระอโนมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่ออสงไขยกัปที่แล้วนู้น พระเถระนั้นเนี่ยท่านได้เจริญวัยได้เกิดในตระกูลของพราหมณ์ ศึกษาไตรเพทจนจบแล้ว ท่านก็ใคร่ครวญว่าชีวิตของคฤหัสถ์นั้นเนี่ยไม่มีแก่นสารนักจึงได้ตัดสินใจออกบวชเป็นดาบสได้อาศัยอยู่ที่ภูเขาโสภิตะเป็นภูเขาที่อยู่ใกล้กับป่าหิมพานต์ท่านได้ฝึกฝนอบรมตนเอง จนยังฌานและสมาบัตินั้นให้เกิดขึ้น แล้วก็เหล่าลูกศิษย์ของท่านก็ได้ปฏิบัติตามท่าน ในสมัยต่อมานั้นเนี่ยเมื่อท่านทราบว่าพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบังเกิดขึ้นแก่โลก ท่านได้เดินทางมาเข้าเฝ้า แล้วก็มีโอกาสฟังธรรมจากพระบรมศาสดา จนทำให้ท่านนั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็เวียนมาศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์อย่างเป็นนิจเลยทีเดียว ในเวลาต่อมานั้นเนี่ยพระพุทธองค์ได้มีความปรารถนาที่อยากแสวงหาที่สงบสงัดเพื่อปฏิบัติธรรม ท่านได้เสด็จไปที่อาสมของท่านดาบสท่านนั้น ในเวลาต่อมานั้นเนี่ยท่านได้เกิดอาพาธป่วยเป็นโรคลม พระดาบสนั้นเนี่ยก็ได้ปรึกษากับลูกศิษย์ว่าเราทั้งหลายนั้นเนี่ยควรที่จะหายามารักษาพระพุทธองค์ได้สั่งให้ลูกศิษย์ทั้งหลาย แล้วก็ตัวท่านเองนั้นเนี่ยไปแสวงหายาสมุนไพรจากภูเขาหิมพานต์นั้นนั่นเอง เมื่อได้ยามาแล้วก็มาปรุง เมื่อปรุงเสร็จเรียบร้อย ท่านก็ถวายยานั้นเนี่ยถวายแก่พระบรมศาสดา พระพุทธองค์เนี่ยได้ทรงเสวยยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หายจากอาพาธคือโรคลมนั้นพระดาบสนะได้อธิษฐานตั้งจิตว่าด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยได้ถวายยาแก่พระบรมศาสดานี้เนี่ยขอให้ข้าพระองค์นั้นเนี่ยเป็นผู้ไม่อาพาธแม้กระทั่งอาการที่เจ็บป่วยด้วยการถอนเส้นผมแม้ในภพน้อยและภพใหญ่ที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยได้ไปบังเกิดขึ้นแล้ว พระบรมศาสดานั้นนะพระองค์ทรงพุทธยากรว่าบุคคลใดก็ตามนะที่ได้ถวายยาแก่พระพุทธองค์ บุคคลท่านนี้เนี่ยจะเสวยในสุคติภพคือโลกสวรรค์นั้นเนี่ยตลอดแสนกัปเมื่อถูกกุศลกรรมเนี่ยอบรมดีแล้วเนี่ยท่านจะได้มาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งพันชาติต่อจากนี้ไป อีกอสงไขยกัปคือกัปที่นับไม่ได้จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะท่านจะได้เป็นธรรมทายาทแล้วก็ออกบวชในพระพุทธศาสนาและจะถูกพระบรมศาสดาทรงสถาปนาแต่งตั้งว่าเป็นพระภิกษุผู้เลิศในด้านผู้มีอาพาธน้อยหลังจากที่ท่านดาบสได้สั่งสมบุญในภพชาตินั้นได้ไปเสวยในสุคติโลกสวรรค์และมาในสมัยของพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าย้อนไปเมื่อแสนกัปที่แล้วพระเถระนั้นเนี่ยได้บังเกิดเป็นกุลบุตรเป็นบุตรของเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากพระเถระได้มีโอกาสฟังธรรมและเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งถูกพระพุทธองค์เนี่ยสถาปนาแต่งตั้งเป็นพระภิกษุผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้มีอาพาธน้อยกุลบุตรนั้นเนี่ยได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาและตั้งความปรารถนาอยากจะเป็นเช่นเดียวกับพระภิกษุผู้นั้นท่านจึงได้เข้าไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ขอถวายทานอย่างนั้นเนี่ยตลอดเจ็ดวันและในวันที่เจ็ดนั้นเนี่ยบุตรของเศรษฐีท่านได้ขอความปรารถนาคือได้ฐานันดรอันยิ่งและพระพุทธองค์นั้นเนี่ยก็ได้ทรงพุทธยากรว่าความปรารถนาของท่านจะสำเร็จและในอีกภพชาติหนึ่งในสมัยของพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เกิดเป็นบุตรของตระกูลของพราหมณ์ได้ศึกษาไตรเพทแล้วได้ตัดสินใจออกบวชเป็นดาบสท่านและลูกศิษย์นั้นเนี่ยได้อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์และในสมัยนั้นนั่นเองพระบรมศาสดาและพระภิกษุสงฆ์สาวกได้ไปบำเพ็ญสมณธรรมที่ป่าหิมพานต์ในหมู่ของพระภิกษุสงฆ์ได้ป่วยอาพาธและมีอาการนั่งคุมเข่าอยู่ท่านดาบสนั้นเนี่ยได้เห็นอาการของพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจึงถามพระเถระทั้งหลายว่าข้าแต่พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าเป็นอะไรหรือเมื่อทราบว่าพระเถระทั้งหลายได้ป่วยอาพาธอยู่พระดาบสแล้วก็บริวารของท่านได้ไปตระเตรียมยาแล้วก็มาถวายดูแลอุปถากพระภิกษุสงฆ์จนทำให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนั้นเนี่ยได้หายจากอาพาธทั้งปวงและในสมัยนั้นเนี่ยท่านก็ได้มีโอกาสฟังธรรมแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาถือพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะและในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเถระนั้นเนี่ยได้ครองเพศคฤหัสถ์ไม่ได้ออกบวชเป็นบรรพชิตท่านได้แสวงหาไม้เพื่อสร้างเรือนของท่านในระหว่างทางนั้นเนี่ยท่านได้พบอารามแห่งหนึ่งที่มีสภาพทรุดโทรมท่านจึงมีความคิดอย่างนี้ว่าไม้ในเรือนของเรานั้นเนี่ยไม่อาจสร้างภพหน้าได้แต่การที่ทำนุบำรุงซ่อมแซมวัดจะเป็นการสร้างภพของเราได้ท่านจึงสั่งนายช่างทั้งหลายนั้นเนี่ยมาปรับปรุงดูแล วัดวาอารามให้น่าอยู่น่าอาศัยดังเดิมจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้ถวายยาเพื่อการรักษาพระภิกษุสงฆ์ภายในอารามแห่งนั้นและในภพชาติสุดท้ายนี้เนี่ยท่านได้เกิดในตระกูลของเศรษฐีในเมืองโกสัมพีในระหว่างที่ท่านนั้นเนี่ยอยู่ในครรภ์มารดานั้นเนี่ยทำให้บิดามารดาของท่านเนี่ยเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์มารดาของท่านจึงมีความคิดอย่างนี้ว่าบุตรของเรานั้นเนี่ยหากจะไม่อาพาธไม่ป่วยหรือมีอายุยืนยาวเพียงใดเนี่ยเขาก็สามารถจะดลบันดาลสมบัติให้เกิดขึ้นในตระกูลได้ยาวนานเพียงนั้นในสมัยนั้นเนี่ยมีความคิดอย่างนี้ว่าใครที่มีโอกาสอาบน้ำในแม่น้ำในวันที่เกิดจะทำให้มีอายุยืนบิดามารดาของท่านจึงสั่งบริวารให้นำตัวทารกแรกเกิดนั้นเนี่ยไปอาบน้ำที่แม่น้ำในขณะนั้นนั่นเองก็มีปลาใหญ่ตัวหนึ่งเห็นทารกคิดว่าเป็นชิ้นเนื้อจึงได้ฮุบเอาเด็กนั้นเนี่ยนะแล้วก็แหวกว่ายไป ด้วยที่เด็กนั้นนะมีบุญปลานั้นเนี่ยเกิดความเร่าร้อนเหมือนกลืนเหล็กร้อนแล้วก็ทุรนทุรายว่ายไปถึงสามสิบโยชน์แต่เด็กน้อยนั้นเนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าได้นอนในอู่ทองคำปลานั้นเนี่ยได้ไปติดที่อวนของชาวประมงเมืองพาราณสีเมื่อชาวประมงเห็นว่าปลานั้นเนี่ยตัวใหญ่จึงไม่ได้ชำแหละเพื่อทำการขายแต่ได้นำปลานั้นนะใส่อวนแล้วก็หาบขายไปทั่วทั้งเมืองในราคา หนึ่งพัน กหาปณะจนมาถึงบ้านของเศรษฐีก็บอกขายในราคาหนึ่งกหาปณะเท่านั้นภรรยาเห็นว่าปลาตัวใหญ่แต่ถูกขายในราคาหนึ่งกหาปณะก็รับซื้อในทันทีเมื่อผ่าปลาออกจากท้องปลาแล้วก็พบเด็กที่มีผิวพรรณดุจดังทองคำจึงมีความสิเนหาก็คือมีความรักในเด็กนั้นดุจเดียวกับลูกในอุทรแล้วก็ประกาศไปทั่วทั้งเมืองว่าหากใครเป็นบิดามารดาของเด็กก็ให้มาแสดงตัวเถิดเวลานั้นนะผ่านไปจนเด็กนั้นนะมีอายุพอจะวิ่งเล่นได้ข่าวนั้นก็ไปถึงบิดามารดาของท่านที่เมืองโกสัมพีเมื่อท่านเศรษฐีและภรรยาเศรษฐีเนี่ยได้ทราบข่าวก็รีบเดินทางมาในเมืองพาราณสีในทันทีแล้วก็สอบถามแล้วก็ว่ามีข่าวของการที่เด็กนั้นเนี่ยอยู่ในท้องปลาจริงก็ขอลูกนั้นเนี่ยคืนแต่ว่าทั้งสองนั้นเนี่ยก็ตกลงกันไม่ได้พระราชาจึงตัดสินอย่างนี้ว่าผู้ที่ให้กำเนิดบุตรก็ชื่อว่าบิดามารดาผู้ที่เลี้ยงดูบุตรก็ชื่อว่าบิดามารดางั้นทั้งสองก็แบ่งกันเลี้ยงดูคนละหกเดือนก็แล้วกันเด็กนั้นเนี่ยเมื่อเจริญวัยขึ้น บิดามารดาของท่านจึงสร้างปราสาทสามฤดูไว้ในเมืองทั้งสองและในปราสาททั้งสามหลังนั้นเนี่ยก็มีหญิงนักฟ้อนนักรำคอยบำรุงบำเรอของท่านอย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวท่านอยู่อย่างนั้นเนี่ยในเมืองทั้งสองฝั่งละสี่เดือนและในสี่เดือนที่เหลือนั้นเนี่ยบิดามารดาทั้งสองเนี่ยให้บริวารสร้างเรือแล้วก็สร้างมณฑปมีนักฟ้อนนักรำคอยดูแลท่านตลอดฝั่งละสองเดือนพออีกฝั่งนึงเนี่ยเมื่อทราบข่าวว่าบุตรของท่านเนี่ยเดินทางมาครึ่งทางแล้วท่านก็จะส่งเรือสำราญนี้เนี่ยไปรับอีกสองเดือนรวมทั้งหมดเนี่ยสี่เดือนท่านใช้ชีวิตที่มีความสุขสบายอย่างนี้เนี่ยตลอดแปดสิบปีเมื่อพระบรมศาสดาเนี่ยบังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพระเถระก็ตัดสินใจออกบวชในการบวชของท่านนั้นก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะไม่ลำบากลำบนอะไรละแม้พระเถระนั้นเนี่ยจะถือธุดงค์อยู่ในป่าแต่ในเวลาภัตตาหารท่านเพียงแค่ถือบาตรแล้วก็มายืนในหมู่บ้านท่านก็จะได้ภัตตาหารเนี่ยเต็มที่จนเต็มบาตรเลยทีเดียวและเรื่องเกี่ยวกับจีวรทั้งหลายฝั่งภรรยาในเมืองทั้งสองจะส่งผ้าจีวรชั้นเลิศเลยทีเดียวเนื้อดีนั่นแหละมาถวายท่านทุกๆกึ่งเดือนแล้วก็เมืองต่างๆนั้นเนี่ยก็จะนำผ้าชั้นเลิศเนี่ยมาถวายแก่ท่านเราจะเห็นได้ว่าชีวิตของท่านนั้นเนี่ยมีความบริบูรณ์ทั้งเพศคฤหัสถ์แล้วก็เพศบรรพชิตเลยทีเดียวและในตลอดระยะเวลาที่ท่านบังเกิดเกิดขึ้นแล้วก็ออกบวชในพระพุทธศาสนาในพระคัมภีร์นะได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านนั้นเนี่ยไม่เคยป่วยเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อยนี่ก็เป็นผลและก็อานิสงส์ของการถวายยาดูแลพระบรมศาสดาแล้วก็ดูแลพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเราจะเห็นได้ว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่และก็จะยังความสุขและความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทุกๆคนสุดท้ายนี้หลวงพี่ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยอำนาจแห่งบุญบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง และบุญบารมีของมหาปูชนียาจารย์ ที่อบรมบ่มนิสัยอาตมาและคณะสงฆ์ด้วยดีเสมอมา และบุญบารมีธรรมของ ญาติโยมทุกๆคนเลยที่ได้ตั้งใจ สละทรัพย์เป็นทาน ได้บำรุงพระพุทธศาสนา ได้รักษาพระภิกษุผู้อาพาธทั้งหลาย ขอให้ท่านจงปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มากล้ำกรายอย่าได้มาเบียดเบียนตัดรอนชีวิตทรัพย์สินและหมู่ญาติของคุณโยมทุกๆท่านเลยให้จงเป็นผู้ถึงพร้อมทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ปฏิบัติธรรมให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมะภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ